คงไอ้เวิร์กอ้าว สนับสนุนโดย TK SHOP ขาย ID FIFA PB สะอาดปลอดภัย 100% สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้ล่างได้เลยนะครับผม ครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับเกม FIFA Online 3 กับรีวิวทีมนะครับผมเป็น full team นะครับก็ full team อาร์เซนอลนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันที่ตำแหน่งกันเลยนะครับที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับก็ผู้รักษาประตูเป็นเยอรมันนะครับผมแบ็คขวาตเบลินนะครับซ้ายแอชลีย์โคครับผมเซนเตอร์คู่เซนเตอร์นะฮะเป็นโซแกมเบลกับกอซิโอนี่นะครับตอนนี้กอซิโอนี่มีโบนัสบวก3ด้วยนะโบนัสถึง3ทีเดียว light boost นะครับเรียกว่า light boost นะครับผมบวก5ทุกตัวนะครับมีเป็นสีเงินหมดเลยนะฮะยกเว้นดันเดอร์เบิร์กแคมป์คนเดียวนะครับผมถ้าเกิดว่าดันเดอร์เบิร์กแคมป์เป็นสีเงินเหมือนกันนี่ก็โอ้เจ้าช่วยแม่งเป็นปัญหาทีมเลยแหละนะครับ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกองกลางครับระบบ 4-4-2 นะครับแล้วก็เป็น IMLM นะ IMLM ที่ผมเล่นนะครับผมเป็น ฝั่งขวาครับทีโอวอลคอตครับผมซ้ายเป็นอลิสันเชสนะครับแล้วก็ตรงกลางครับโกกแรงกับโอซิวับยืนจับคู่กันนะผมเป็น CM ทั้งสองคนเลยนะฮะไม่มีใครเป็น CDM เลยไม่มีกลางรับนะครับผม แล้วก็แดนหน้าครับมหาเทพดานิเอลเวลเบกครับผมแล้วก็กองในคนหนึ่งเป็นโอลิเวชีรูนะครับคนนี้ก็เป็นธรรมดาแต่ที่คนทีมก็แบบนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวดูกันเลยว่าทีมเราจะดีขนาดไหนเนี่ยเจ๊เย้อ๋อลืมนะครับลูกศรเกมรับลุกนะนี่ครับโอเคแค่นี้แหละมาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่า full อาร์เซนอลจะดีขนาดไหนเนาะนะครับมา เดี๋ยวมาดูกันเลยแมตช์นี้แมตช์ตัดสินกาย่าให้มาเฮ้ย ซัวเรสว่ะกิดมันว่ะออกซ้ายมาเฉยกาย่าเปิดมาไม่โอ้โห คอเซลนี่โอเคดีมากครับ สุดหล่อทั้งนั้นเลยนะฮะ ตั้งแต่อาร์เซนอลนี่แต่ละคนนี้สายหล่อทั้งนั้นเลยเนาะ <laughs> ทำไมต้องพูดเรื่องนี้วะหาว่าเป็นเกย์เนี่ยไม่นะไม่เกี่ยวกันนะ <laughs> โอ้โหดูกลับไปนี่ ดูมันดูมันดูมันกิดมันว่ะ อุ้ยซัวเรสมันแข็งยังวะ อุ้ยดูนี่ดูนี่มา นี่มาเฉยนี่มาแล้วโอเค โกโกแลงครับให้มาเอ้าไปสะดุดอีกโถไอพี่ โอเคครับลูนี่ล็อกมาลูนี่เฮ้ยใจเย็น โอเคไปซัวเรสครับ โอ้โหดูมันยิงอุ้ยดีนะเลมันยังอยู่นะเลมันไม่อยู่ตายนะโอ้โห เวนโอเคนะครับเดี๋ยวเราต้องดูกันต่อว่ามันจะเบิดมาตรงไหนเพราะว่าเสาสองชัวร์ นะครับเพราะฉะนั้นต้องหาผมต้องมีเอาเลมันออกมาแน่นอนเลยนะฮะออกมาจับ สุดยอดครับพี่โอเคคว้างไปเลยพี่ เอาละชีรูครับผมชีรูเฮ้ยเปิดไม่ได้อีกอาราบาแม่งโอ้โหอาราบาไม่ใช่เซฟนะจะบอกว่า มันเสือกดักไว้ได้นะครับผม แล้วมันมีเสียงซื้อด้วยวะไม่มีดินะฮะ โอเค สื่อนี่นะครับมาแล้ว เฮ้ยวอลคอตโอ้ยวอลคอตต้องมาข้างในจะเป็นอะไรไปถ้าไม่เข้าโอ้โห โอเคซ้ายโล่งเลยฮะให้ครับพวกนี้โอซิลยังได้บอลอยู่ครับผม ลุยมานะฮะยกมาโอ้ยยกทำไม โค้ดมาโอ้โห โคตรโล่งเลยครับทีนี้โคตรโล่งแล้วฮะทีนี้ โอเคเอ้าโถชิบหายแล้วฮะ ชิบหายแล้วฮะยกมาแล้วฮะตรงนี้โซแคมเบลโอ้โหโซเลสโอ้ยดูมันยิงสิ เจริญละครับ ดูโหโดนยกมาทำไมโซแคมเบลมงไม่ได้วะ โอ้ตายละดูครับผมอ้าวโอเคครับโอเคปะช่างมันเถอะนะฮะ โอเควอลคอตลุยมา วางแล้วตรงนู้นค่อยๆไปพี่ค่อยๆไป เราสไตล์เลี้ยงบอลติดเท้านะครับ ไป ลุยเข้ามาโอ้โหสุดยอดมากครับผม มาเหมือนเดิมครับสไตล์เลี้ยงบอลติดเท้านะฮะ โอเคลุยมา โถเล่นสไตล์อาร์เซนอลซะหน่อยแม่งต้องเล่นสไตล์ติดเท้าเหมือนเดิมซะอีก <laughs> บอลติดเท้านะครับไป โอเคเข้ามาโอซิลนั่นไงครับแหมบอลติดเท้านะครับผมเมื่อไหร่ก็ตามที่บอลติดเท้าเราจะสามารถทำประตูได้นะครับผมสรุปคือต้องย้อนกลับมาสไตล์ตัวเองเหมือนเดิมนะครับดีนะครับเมื่อ ยิงได้เว้ย แหมอย่าเอาผมดูดม้ามาแล้วกันโอ้โห อะไรเนี่ยแค่ คิดการ์ดเฉยๆนะครับ โคตรลมดีนะ <laughs> ก็แกล้งระวังอุ้ย อ๋อ โอ้ ตายแล้ว ไม่น่าพูดนะครับผม <laughs> เสียสติเรียบร้อยครับ <laughs> เป็นไงล่ะนะครับ แตะได้ทีนึงโคตรยิงโอ้ ย เฉียดเสานิดเดียวแม่งโหเกือบแล้วนะครับมาบอลสไตล์เดิมไปวอลคอตเล่นดีนะผมบอกไว้เลย นะครับไปนี่ วอลคอตไปได้อยู่วอลคอตลุยมาครับวอลคอต นี่แหละครับวอลคอตไปแล้ว บอกไว้เลยนะครับบอลติดเท้าสุดยอดครับผมเบลเบกครับลูกนี้เอาโหเกือบแล้วกกแรง เอายิงเลยเหรอ เดี๋ยว มันใช้คานด้วยนี่ เดี๋ยวมีคานปีนี้ด้วยเหรอคานปี16มียังเล่นอยู่เหรอ <laughs> ดีครับ <laughs> โอเคดักบอลได้ครับลูกนี้มาเลยครับโซแคมเบลอุ้ยวอลคอตตรงนี้มา กกแรงครับ โอซิล ไอซันเชสเอ้ยล็อกเข้ามาดีมาก ไปที่โกโกแรงทีนึงครับผมยกมาแล้วลูกนี้เฮ้ยทันปะเนี่ยพี่ชีรูอุ้ยกับชีลาดครับ <laughs> โอเคไปซันเชสหลอกไหมไม่หลอกครับบอลที่เท้าเหมือนเดิมบอลที่เท้าบอลที่เท้าบอลที่เท้าเหมือนเดิม แม่สไตล์บอลติดเท้าผมใช้ไม่ได้อีกซะแล้วนะฮะ เวนโอเคดักไว้นะครับยังรอดอยู่นะครับแม่ครึ่งแรกผ่านไปครึ่งหลังจะตามมาแล้วนะฮะตอนนี้ไปลุยกันต่อเถอะโอซิลครับลุยมาลูกนี้ ซันเชสล็อกมาซันเชสมาเฉย เกือบแล้วกอเซียวนี่มาที่แอชลีโคครับผมเฮ้ย อะไรเนี่ย มาแอชลีโคมานี่ให้เราลองกอเซียวนี่ไปนะครับโอเคให้ไปอีกทีหนึ่ง มาที่ซานเชสครับลูกนี้โกโกแลงโกโกแลง โอ้ยดักอีกโถบอลติดเท้าเหมือนเดิมบอลติดเท้านะครับบอลติดเท้าบอลติดเท้าบอลติดเท้าโอเค ไปนะครับ ชิลูให้มาลูกนี้เฮ้ยโกโกแลงล็อกก่อนหนึ่งทีชิปให้ชิลูโอ้ยตายแล้ววอลคอตวิ่งไล่บอลเร็วๆจ้าเร็วๆจ้าเฮ้ยจะเปิดมาโอเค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 มงขึ้นมงขึ้นมงทำไมไม่มงวะ เสือกใช้ตีนอีกโถ โอเคไปวอลคอตครับเบียร์ลินวิ่งดิ เอาแล้วโซแคมเบลมันเติมในขนาดนั้นนะเติมไปนู่นเลย เบลถ้ามึงไม่ได้นะเบลโซคัมโอ้โห ชีรูเสียบอลอีกมันคุมบอลไม่ดีเลยอะชีรูบอกตรงๆนะครับ คิดมันมาวะ โอเคดีแอชลีโคยังอยู่นะครับ มาโอซิลเฮ้ยชีรูยังได้อยู่ลุยมาเฮ้ยโอ้เกือบ ลูกนี้ยกไปเลย เสร็จแน่ๆโอลิเวอร์คงเอเวอร์อ้าว นะครับ นะ เงียบเลย อะไรวะ โอ้นะครับช่างมันเถอะนะ <laughs> ลืมมันไปนะครับผมมันติดไง เล่นเยอะนะครับก็เลยงี้แหละนะฮะคนเล่นเยอะแม่ก็งี้นะฮะโอ้โหตายหาแล้ว โอ้ แอดวินคาวินเดี๋ยวแอดวินมาถึงเคนี่หมายถึงคานหรือเปล่า <laughs> ใช่เอาดิเวอร์คานเหรอคนเมื่อกี้ใช่หรือว่าโอคานเฉยๆเนี่ย ทำไมคานมันเป็นปี16วะหรือว่ามันบั๊กหรือว่าอะไรวะ ผมไม่ได้เล่น ประมาณ2วันนะเพราะว่าล่าสุดที่เน็ตพังนะผมโอ้โหเลยไม่ได้เล่นนะครับ ก็อาจจะล่าช้าหน่อย ไปละ ไปไม่ทันครับ โอเคเปิดมาเฮ้ยใครเคลียร์วะ ใช่โอลิเวอร์คานมาเดี๋ยวท้ายเกมต้องดูนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันช่างมันเถอะนะฮะไป ตามเกมดีกว่า ไปโอซิลม้วนไปได้ล็อกมาโอ้ยโดนอย่างนี้ดูฟรีคลิกอาร์เซนอลกันนะครับว่าใครจะสามารถทำประตูได้จากลูกฟรีคลิกนะผมว่าโอซิลแน่เลยวะ โอซิลอะผมว่าโอซิลนั่นแหละนะฮะไม่ก็วอลคอตปะ นั่นไงวอลคอตจริงด้วยครับยืนประจำตำแหน่งอยู่นะครับเฮ้ยโอซิลดีกว่าดีกว่าเยอะนะฮะตอนนี้แหมมีมาดริดซะด้วย โอเคครับผมโอซิลยิงลูกนี้โอ้ย แม่งห่างออกไปเยอะนะครับโอ้ ใช่คานปะไม่ใช่หรอกมั้งแต่ว่าอ่านว่าคานเหมือนกันมั้ง โอ้ยจีนแดงก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอซิลลุยมาครับลูกนี้ เวลเบกโอ้โหได้อยู่ครับโอซิล ให้มาลูกนี้กุกแรงเอ้า ติดอาราบาอีกกำนะครับ เฮ้ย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 เขาเร็วเขาเร็วเขาเร็วกว่าลูนี่ไม่นะครับโอเคให้ไปขึ้นไปก่อนโอ้โหเป็นการส่งไกลที่ยอดเยี่ยมมากครับผมโอซิลได้อยู่นะครับไป ชีลู เวลเบกครับล็อกมาโกโกแรง วอลคอตครับลูกนี้เล่นกันมา ชีลูได้อยู่โอ้โหชีลูโดนแย่งครับแม่ โอ้ยทำไมเราเล่นกากจังเลย ไปซัวเรส เฮ้ย อุ้ยมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหุย กาย่าครับมันมาแล้วกาย่าลุยมากาย่าเปิดมาเบเยรินโอเคครับ15นาทีวะ5นาทีวะมันทดเวลานานขนาดนั้น อ้าวหมดเวลาอีกกรรมท่านจานครับท่านจะรีบเป่าไปไหนเนี่ยฮะไม่เข้าใจเลย เฮ้ยเซ็งรีบเป่าไปไหนเนี่ยฮะ ไปอาราบาทำไมเรากากอย่างนั้นวะเราน่าปิดสกอร์ได้ตั้งแต่จังหวะของโอลิเวอร์คานแล้วนะฮะ จังหวะที่มันออกมาแล้วนะ นะครับเราไม่น่าเล่นเลยอ่ะ เป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะครับแพ้เพราะการเล่นของตัวเองนี่แหละผมว่านะครับโอ้โหตายหานะฮะ โอเคแย่งได้อ้าวไม่ได้อีกโถ แย่งได้ไม่ได้หมายความว่าไงวะ แย่งได้แต่ว่าไปต่อไม่ได้โดนแย่งกลับไงนะฮะดีนะครับโอ้ยมาอีกแล้ววันนี้โค้ดโอเคโอซิลนะครับได้อยู่ ไป เฮ้ยเวลเบกโล่งว่ะเบกไป มหาเทพมหาเทพลุยมาคนเดียวมหาเทพมาได้เฉยมหาเทพมาแล้วครับมหาเทพมาแล้วฮะมหาเทพเสาแรกโอ้โหใครเซฟวะ ใครแม่งเซฟวะ โอ้ ใช่โอลิเวอร์คานปะ หัวผมมันเหมือนกันอะ <laughs> ใช่ป่าวะ แต่ว่ามันเป็นปี16อะใช่เหรอ อุ้ยอุ้ยจานเอ้าไม่เป่าจุดโทษอีกโอ้โหจาน ไร้ความยุติธรรมนะจานไม่แฟร์เลยอาจารย์โถ โอ้จานมันเตะขาผมล้มต่อหน้าต่อตาเลยอะโอ้โห แฟนๆเขารู้กันทั้งนั้นอะจานถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดยังไงนะฮะโอ้โหโอกาสการยิง 2-3 รอบยิงไม่เข้าเป็นไงล่ะ เรากากกันอย่างนี้วะเนี่ยโอเคเวลเบกนะเมื่อกี้เวลเบกจับบอลได้ดีมากนะครับดีไงวะ <laughs> ดีดีใครบอกไม่ดีโถโอ้แรงครับม้วนมา โอ้โหชีรูโล่งไปละชีรูมึงเร็วๆวิ่งเร็วๆหน่อยได้ไหมวิ่งช้าชิบหายเลยฮะโอ้โห โอ้ยชันชีรูช้าจังเลย นี่คิดถูกเลยใช่ไหมเนี่ยเลือกทีม โอเค เลือกชีรูมาเล่นนะครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วฮะอาจจะต้องใช้ดาดิสเบิร์กแคมป์เข้ามาครับผม อดีต ตำนานอาร์เซนอลนะฮะโอ้โห มาแล้วครับกริสมันครับผม เฮ้ยอาราบาว่ะ อ้าว มันจะคึงแบบทั้งเกมเลยไหมเนี่ย เปิดกาเซลนี่มา ขอใช้เดนิสเบิร์กแคมป์เถอะ เดี๋ยวเขายังอยู่ในทีมหรือเปล่าประเด็นน่ะตอนเนี้ยเอ้ยยังอยู่ครับผมออกมาเลย ซานเชสซันติมาอาชวิน ก็กแรงเลยอะ วอลคอตมานี่แทนแล้วกันอาชวินไปนู่น จะทันหรือเปล่าประเด็นนะครับไป ซานเชสครับไปนู่น มา ล็อกหนึ่งที นี่ยกให้เลยโอซิลโอซิลทันไหมพี่อุ้ยทำไมเป็นงานโอเคยังได้อยู่นะครับ โอซิลอีกแล้วโอ้โหท่านคานครับ อะไรเนี่ยพี่โอ้โหดูครับมาโทนี่ครอส โอ้ no ครอสอุ้ยต่อเวลาเฉยเลยต่อเวลาอะไรล่ะมันจุดโทษแล้วเนี่ยโอ้โหดูสิ โอ้ตายแล้วนะครับโอเคมาจุดโทษก็จุดโทษครับโม มาเฮ้ยจึ๊บทางขวาอ่ะแบบจบ ขวานี่คือขวาใช่ไหมโอ้โหอะไรวะเนี่ย มาชีลู เราสายยิงเลือดนั่นโอลิเวอร์คานจริงด้วยครับผม สายเลือดดีกว่า นี่ <laughs> สุดยอดนะครับ มาเยอรมันอยู่เฉยๆดีกว่าว่าอยู่เฉยๆดีกว่านะฮะเขายิงตรงกลางใช่ไหมโอ้ซาอยู่เฉยๆแล้วมันยิงเบาๆทำไมมันไม่ไปปัดวะโถเอ้ย ไอ้งั่งโห คานวะ คานหนึบปะ อาจจะหนึบนะผมว่า โอ้โหนี่เจอของเรียดไปจะรู้สึกเว้ยมหาเทพเวลเบกยิงดีมากลูกนะฮะ อาราบาดูมือดีกว่านะดูมือเฮ้ยยิงฝั่งนู้นจะ อุตส่าห์ดูมือซะดิบดีทำไมกากจังเลยเนี่ยฮะโอ้ โอเคทันเชสนะครับ จะไปทางไหนมานี่ นี่นะครับ <laughs> สุดยอด <laughs> มากริสมันโอเคผมว่าผมมองรู้เรื่องแน่นอน เฮ้ยตีตรงกลางอีกถ้าดูมือแล้วเนี่ยโถจานโถเฮ้ยเดี๋ยวมันยิงไม่เข้า มานี่อีกต่อเหมือนเดิม โอเคครับ <laughs> ทำไมมันไม่มีใครเซฟได้เลยวะ <laughs> โอเคเขายิงไม่ยิงตรงกลางก็ขวาหรือซ้ายดีวะ เอาตรงกลางอีกแล้วอ่ะโอ้โหตอนแรกเราอยู่ตรงกลางนะทำไมเรายิงไม่เข้าวะ โถพี่ โถพี่ ยิงไม่ตรงกลางเลยดีไหม โอเคขวาครับผม อุ้ยโคตรคมครับผมสุดยอดเขาเดาถูกนะแต่ว่าผมเดาไม่ถูกเลยสักแตกเดียวนะครับ มา พี่ยิงตรงไหนดี เอ้าโถเสือกอยู่ตรงกลางแล้วไปนู่นเอ้าตายแล้วนะเป็นการเดาที่ หัวส้นตีนมากนะครับ ไม่มีอะไรดีเลยเดาได้แบบยอดแย่มากครับ โอเคครับผมแหมสุดยอดนะครับ โอเคยังถือว่ายิงดีอยู่นะกอเซียวนี่นะครับผมกาย่ามาแล้วครับผมตรงกลางนี่แหละมึงยิงมาไหม ไม่ยิงว่ะโหยเวน มานี่อยู่ตรงกลางอย่างเดียวนี่แหละอ่ะยิงอยากยิงก็ยิงไปเลยตามสบายเลยพี่ ผมยิงกลางบ้างดีกว่ามึงอย่ารับนะ อย่างนั้นแหละนะครับผมจะหลอกมันนะว่าผมจะไม่อยู่ตรงกลางนะครับจะหลอกมัน โอเคอยู่เฉยๆที่นี้ นั่นเอ้ามันยังดักทางผมอีกถูกเงาตายห่าแล้วฮะโอ้ย ไม่ไหวละนะฮะผมก็แรงสังหารสิ ซ้าย โอเคครับยังสังหารได้อยู่นะครับ มันจะนั่นเปล่าประเด็นเนี่ย ผมอยู่ตรงกลางต่อเหมือนเดิมนี่แหละ มา นี่เอ้าอุตส่าห์อยู่กลางโอ้โห โอ้ตายแล้วทำไมยิงไม่เข้าล่ะเนี่ย ไปนู่นดีกว่า โอ้ย ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงเป็นประมาณเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเจอกันครับผมสวัสดีครับ